เงินฝืดไม่กล้ายืมใคร ยืม ดีจัง กดรับเงินสดใช้ได้เลย ไม่ต้องยื่นกู้ แค่เปลี่ยนวงเงินบัตรเครดิตเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีทันที สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน วันนี้ทางช่องมีสินเชื่อของ SCB สินเชื่อถูกกฎหมาย โอนเงินเข้าบัญชีทันที ดอกเบี้ยเพียง เจ็ดสิบสี่ บาทต่อเดือน ผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สำหรับยอดเบิกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท แบบชำระรายเดือนที่แอป SCB Easy ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินฝืดไม่กล้ายืมใคร ยืม ดีจังกดใช้ได้เลย ไม่ต้องยื่นกู้ เปลี่ยนวงเงินบัตรเครดิตเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีได้ทันที ทำได้เองในแอป Easy ทำได้เองในแอป SCB Easy ดอกเบี้ยเริ่มต้น เจ็ดสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น สินเชื่อตัวนี้เป็นบริการด้านบัตรเครดิต บริการดีจังโอนเงินเข้าบัญชี บริการดีจังโอนเงินเข้าบัญชี เป็นบริการช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน ให้โดยเปลี่ยนวงเงินคงเหลือในบัตรเครดิตของท่าน เป็นเงินสดแล้วโอนเงินเข้าบัญชี ให้เลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุด สามสิบหก เดือน ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เป็นดอกเบี้ยแบบคงที่ สำหรับระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด สามสิบหก เดือน เมื่อทำรายการผ่านช่องทาง SCB Easy App หรือ SCB Easy Net หรือ SCB Easy Net โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับระยะเวลา สำหรับระยะเวลาผ่อนชำระ สิบแปด เดือน ขั้นต่ำ สองหมื่น บาท สำหรับระยะเวลาผ่อนชำระ สามสิบหก เดือน สูงสุดครั้งละไม่เกิน สามแสน บาทต่อวันต่อท่าน ตามแต่ละประเภทบัตร เมื่อทำรายการผ่านแอปแล้ว และและครั้งละไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท สำหรับช่องทาง SCB Call Center ฟรีค่าธรรมเนียมโอนเงิน ฟรีค่าธรรมเนียมโอน เอาใหม่ ฟรีค่าธรรมเนียมโอนเงินเข้าบัญชี SCB และค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดล่วงหน้า ปิดยอดผ่อนชำระต่อเดือนก่อนครบกำหนด กรณีต้องการปิดยอดก่อนการครบกำหนด สามารถแจ้งความประสงค์ผ่าน SCB Call Center ได้เลย ตารางนี้เป็นตัวอย่างตารางการผ่อนชำระ ทุกคนสามารถดูตัวอย่างการผ่อนชำระได้ที่ตารางดังกล่าวได้เลยนะคะ ง่ายๆ เพียงทำรายการผ่านช่องทาง SCB Easy App หนึ่ง ล็อกอินเข้าแอป จากนั้นเลือกธุรกรรมของฉัน สอง เลือกหน้ารวมบัญชี สาม เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการทำรายการแล้วเลือกบริการอื่นๆ สี่ เลือกบริการดีจังโอนเงินเข้าบัญชี ห้า เข้าสู่หน้าบริการโอนเงินเข้าบัญชี จากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการรับโอนเงิน แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการ หก เลือกวิธีการชำระเงินคืนและจำนวนเดือนที่ต้องการแบ่งชำระ จากนั้นกดดูยอดแบ่งชำระรายเดือน เพื่อดูยอดชำระต่อเดือนทั้งหมด เจ็ด กรณีเลือกระยะเวลาแบ่งชำระมากกว่า สิบ เดือนขึ้นไป หน้าจอจะแสดงยอดชำระต่อเดือนทั้งหมด รวมดอกเบี้ยให้ตรวจสอบ แปด ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันเพื่อทำรายการได้เลย เก้า ระบบจะแสดงหลักฐานยืนยันทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้น ขอให้ทุกคนพบกับข่าวดีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ